ThanTalk สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านที่น่ารักเข้าสู่รายการ ThanTalk ครับต้องขออภัยเป็นอย่างสูงครับผมที่ภายในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเราไม่ได้มาทำการไลฟ์ชมรมมังงะหรือว่าอัปโหลดวิดีโอเลยแม้แต่ชุดเดียวนั่นเองครับอันนี้ก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมจริงๆเลยนะแล้วก็ท่านผู้ชมหลายท่านอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะพี่ครับแล้วทำไมถึงมีหนังสือกองอยู่ตรงหน้าผมเนี่ยมันคืออะไรกันแน่นะและทำไมมันพูดถึงเกี่ยวกับวงการการแพทย์เกี่ยวกับโรงพยาบาลหรือว่าทักษะการเอาชีวิตรอดซึ่งจริงๆเนี่ยต้องบอกก่อนเลยครับผมว่าไอตัวมังงะ2เล่มนี้ครับผมที่วางอยู่ตรงหน้าผมเนี่ยมีส่วนนะครับผมที่จะมาช่วยตอบคำถามว่าในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยผมหายไปไหนนั่นเองครับแต่ว่าก่อนอื่นครับผมก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านจริงๆเลยนะครับผมที่บางท่านอาจจะรับทราบเกี่ยวกับอาการของผมบ้างนะครับผมผ่านทางของแฟนเพจ Facebook ด้วยหรือว่าช่องทางของ Instagram ครับผมที่ผมได้ทำการแจ้งไว้ก่อนครับผมว่าผมมีอาการเป็นอย่างไรแล้วก็พยายามอัปเดตให้ท่านผู้ชมรับทราบกันด้วยนะครับผมตรงนี้ครับผมต้องขอขอบคุณทุกท่านเลยนะครับผมด้วยความซึ้งใจจริงๆครับผมที่ได้ทักมาทั้งให้กำลังใจทักถามอาการหรือว่าแม้กระทั่งที่จะส่งของขวัญมาให้ด้วยนะครับผมอันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านเลยจริงๆนะครับผมถือว่าเป็นความรักที่ท่านผู้ชมมอบให้แล้วผมรู้สึกว่าดีใจอุ่นใจมากๆเลยครับตรงนี้ต้องขอขอบคุณจริงๆเลยนะครับผมโอเคครับหลังจากที่ผมเกริ่นมาครับผมว่าเอ๊ะแล้วทำไมมังงะทางด้านการแพทย์เนี่ยเกิดอะไรขึ้นใช่ไหมแล้วทำไมถึงมีการที่ทักถามอาการผมมันหมายถึงอะไรกันหมายความว่าอย่างนี้ครับในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยผมได้ทำการป่วยล้มป่วยลงไปนั่นเองครับผมโดยที่เกิดจากสาเหตุจากการวินิจฉัยของทางคุณหมอเนี่ยบอกว่าผมเกิดอาการกระเพาะอักเสบเฉียบพลันนั่นเองครับผมก็คือผมเนี่ยอาจจะสาเหตุด้วยอะไรหลายๆอย่างครับผมทำให้ตัวผมเองเนี่ยเกิดภาวะนี้ขึ้นมาครับซึ่งมันปวดท้องรุนแรงมากรุนแรงที่ขนาดที่ว่าผมไม่สามารถเดินแบบปกติได้ผมจะต้องงอตัวในการเดินหรือว่าแม้กระทั่งตอนนอนอย่างนี้ครับผมนอนหลับไม่เต็มที่พอตื่นขึ้นมาก็คือจะรู้สึกปวดหรือแม้กระทั่งรู้สึกปวดตอนนอนแล้วก็ตื่นมาปวดอยู่อย่างนี้ครับผมปวดอยู่ประมาณ 1-2 วันได้ครับก็เริ่มรู้สึกว่าตัวเองไม่ไหวแล้วผมแทบจะไม่มีแรงในการทำอะไรเลยในชีวิตประจำวันก็เลยตัดสินใจครับผมไปที่โรงพยาบาลเพราะตอนนั้นผมปวดมากก็ได้ทำการรักษาในขั้นต้นครับผมในการที่ให้คุณหมอตรวจเช็คอาการหลายๆอย่างครับผมบวกกับกรณีได้ตรวจบริเวณช่องท้องครับผมเนื่องจากว่ามันปวดในไม่ใช่ทั้งซ้ายและขวาอาจจะไม่ใช่ไส้อาจจะใช่ไส้ติ่งด้วยหรือว่าอาจจะเป็นโรคกระเพาะด้วยหรือว่าอาจจะเป็นตับอักเสบอะไรหลายๆอย่างด้วยครับก็เลยได้ทำการให้คุณหมอเนี่ยตรวจเช็คก่อนครับผมว่าเกิดอะไรขึ้นมาเนาะพอตรวจเช็คเสร็จครับก็เลยมานอนโรงพยาบาลกันสักพักหนึ่งใหญ่ๆอยู่เหมือนกันครับผมก็รู้สึกว่าเริ่มอาการดีขึ้นครับแต่ทว่าไอตอนที่ผมอยู่ในอันนี้ในช่วงของการเข้าโรงพยาบาลเนี่ยเป็นช่วงที่ต้องใช้คำว่าความบังเอิญหรือว่าอาจจะเป็น จะใช้คำว่าบังเอิญด้วยก็ไม่ถูกครับผมเพราะว่าผมในช่วงหลังๆเนี่ยเริ่มรู้สึกว่าตัวเองพยายามที่จะรักษาสุขภาพหลายๆอย่างเพิ่มมากขึ้นด้วยครับผมเพราะว่าตอนที่ผมนอนโรงพยาบาลเนี่ยมีความรู้สึกครับผมว่าเอ๊ะตอนนั้นเราก็เคยมีทางด้านของมังงะที่พูดเกี่ยวกับวงการการแพทย์อยู่นี่นาใช่ไหมเอ่ยก็กลับมาถึงบ้านครับผมก็มาเช็คดูนี่เลยครับผม Radiation House แต่ว่า Radiation House เนี่ยจะพูดถึงหมวดของบ้านรังสีครับผมก็คือเป็นการที่ฉายรังสีเพื่อตรวจเช็คอาการของคุณหมอครับของคนไข้ให้คุณหมอไปวินิจฉัยเพิ่มเติมครับผมซึ่งก็เป็นส่วนดีครับผมว่าไอ้มังงะตรงจุดนี้แหละครับผมที่ผมจะมาพูดกันว่ามันมีข้อดีและข้อเสียอย่างไรบ้างส่วนใหญ่เนี่ยผมคิดว่าข้อเสียอาจจะแทบไม่มีเลยเนาะมันคือข้อดีล้วนๆที่เราจะได้จากการอ่านมังงะประเภทนี้เลยครับอย่างเช่นตัวของ Radiation House เนี่ยตอนที่ผมอยู่โรงพยาบาลครับผมก็มีโอกาสได้ทำการCT scan CT scan ก็คือการที่ผมจะต้องไปลอดในอุโมงค์ครับผมใช้วิธีการสแกนด้วยแม่เหล็กไฟฟ้าหรือว่าแม่เหล็กสักอย่างหนึ่งนะครับผมก็ไม่รู้ขบวนการการรักษาหรือว่าการตรวจตรงส่วนนี้สักเท่าไหร่นะแต่ว่าก็คือผมต้องไปลอดอุโมงค์นั่นแหละครับผมเพื่อเช็คว่าข้างในผมเป็นอะไรกันบ้างก็ได้คุณหมอครับผมก็ช่วยให้เราซึ่ง Radiation House เนี่ยมีตรงส่วนนี้ค่อนข้างสูงครับผมสามารถอธิบายหรือว่าตอบบางส่วนที่พอจะเป็นประโยชน์ต่อคุณหมอได้ครับผมว่าผมปวดอย่างนี้ผมมีอาการปวดแบบนี้ซึ่งบางจุดที่เราอธิบายไปเนี่ยเราก็ได้เรียนรู้จากของหนังสือจากมังงะหลายๆอย่างครับผมทำให้ผมรู้สึกว่าช่วงที่ผมอยู่ในโรงพยาบาลเนี่ยผมสามารถเป็นอีกส่วนหนึ่งที่ช่วยทำให้การรักษาตรงส่วนนี้ไม่คืบหน้ามากก็น้อยครับผมอย่างน้อยก็สามารถอธิบายส่วนที่พอที่จะเป็นอาการจริงๆของผม พอที่จะทำให้คุณหมอเข้าใจในอาการและวินิจฉัยโรคได้อย่างถูกต้องนั่นเองครับผมอันนี้ถือว่าได้มาจากมังงะนี้ก็ไม่มากก็ไม่น้อยเลยนะครับผมแต่ว่าพอผมออกจากโรงพยาบาลเนี่ยผมก็ออกมาซื้อหมวดนี้เลยครับผมเภสัชกรสาวหัวใจแกร่งครับผมหรือว่า Unsung Cinderella ซึ่ง Unsung Cinderella เนี่ยเขาจะพูดถึงเกี่ยวกับเภสัชกรครับเภสัชกรเนี่ยจะเป็นการที่คนแผนกอยู่ในการจ่ายยาการจำหน่ายเม็ดยาหรือว่าการสั่งยาให้กับผู้ป่วยหรือว่าการรับคำสั่งจากคุณหมออีกทีหนึ่งเพื่อในการตรวจทานแต่ว่าข้อดีหรือว่าจุดแข็งของเภสัชกรเนี่ยมีอยู่หนึ่งอย่างครับผมก็คือเภสัชกรเนี่ยสามารถปฏิเสธหรือว่าคัดค้านการออกยาของทางด้านคุณหมอได้ครับผมก็คือเภสัชกรมองว่าแบบนี้ไม่เหมาะสมหรือว่าอันนี้โอเคกว่าเนี่ยเภสัชกรสามารถแย้งหรือว่าคัดค้านตรงส่วนนี้ได้ครับผมซึ่งหลังจากที่ผมอ่านตัวของ Unsung Cinderella Radiation House เนี่ยก็ได้ความรู้ในการที่สามารถรักษาหรือว่าปฐมพยาบาลเบื้องต้นตัวเองไปได้บ้างอยู่เหมือนกันครับแต่สิ่งหนึ่งเลยที่ผมคิดว่าน่าจะได้เยอะที่สุดครับผมก็คือซีรีส์หนึ่งซีรีส์ที่ผมได้ทำการดูหรือว่ารับชมอยู่ในช่วงเดียวกันกับช่วงที่ผมอยู่ในโรงพยาบาลด้วยเหมือนกันนะครับก็คือตัวของ The Good Doctor นั่นเองครับผม The Good Doctor เนี่ยเป็นหนึ่งใน ซีรีส์ที่ผมได้ดูแล้วก็พอดูเสร็จเนี่ยมันได้ความรู้หลาย ๆ อย่าง เพียงแค่ว่า The Good Doctor เนี่ยเขาจะออกไปทาง Surgery ครับผมหรือว่าศัลยแพทย์ใช่ไหมอ่ะถ้าผมจำไม่ผิดนั่นก็คือคนที่จะต้องผ่าตัดนะครับผมก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งซีรีส์ที่ผมดูช่วงเดียวกันกับที่ผมอยู่ในโรงพยาบาลเลยนะ แล้วก็ได้ความรู้ค่อนข้างสูงด้วย เพราะฉะนั้นวันนี้ครับผมก็เลยมองว่าไหน ๆ แล้วเราก็มีประสบการณ์จากการที่ได้อ่านมังงะ โอ้โห ก็ไม่มากเลยนะสำหรับ Radiation House เนี่ยเป็นการ์ตูนน้ำดีด้วยครับ และปัจจุบันนี้ทำให้ผมรู้สึกว่าผมอยากที่จะอ่านหนังสือการ์ตูนแนวของคุณหมอเพิ่มมากขึ้นครับผม เพื่อที่จะได้เป็นหูเป็นตาให้กับตัวเองด้วย หรือว่า อาจจะทำให้ตัวผมเองเนี่ยสามารถลดทอนไอ้จุดที่ผมหักโหมในตัวเองตรงนั้นไป หรือว่าพยายามรักษาสุขภาพของตัวเองเพิ่มมากขึ้นด้วยนั่นเองครับ โดยที่หลังจากที่ได้ทำการตรวจครับผมคุณหมอก็บอกผมว่าผมเป็นเนี่ยอาการกระเพาะอาหารอักเสบ อาจจะเกิดจากการที่พฤติกรรมในชีวิตประจำวันของผมครับผมที่ค่อนข้างที่จะอุตลุหรือว่ามุทะลุเกินไปนั่นเองครับผม ตัวผมเองเนี่ยจะไม่ค่อยได้ทานอาหารเช้าครับหรือว่าอาหารกลางวันจะมีรองท้องนิดหน่อยครับผมส่วนใหญ่เนี่ยก็คือจะพยายามทำกิจวัตรประจำวันให้เสร็จแล้วก็ไปทานข้าวเย็นรอบเดียวครับผมอาจจะไม่เย็นมากประมาณช่วง 4 โมงถึง 5 โมงเย็นประมาณนี้ครับผมเกือบเป็นประจำเลยนะ จะใช้คำว่าเป็นประจำเลยก็ได้ทั้งเพื่อนผมด้วยครอบครัวผมด้วยก็พอรู้ พอทราบครับผมว่าผมมีพฤติกรรมการทานอาหารรับประทานอาหารแบบนี้ด้วย บวกกับตัวผมเองเนี่ยคิดว่าใช้ร่างกายในช่วงที่ผ่านมาค่อนข้างหนักหน่วงมากครับผม ก็คือผมต้องทำทั้งโปรเจกต์ด้วยทั้งทำการหางานครับผม รวมถึงต้องทำตัวของงานเล็กๆน้อยๆครับผมอย่างงานคอมมิชชั่นวาดรูปหรือว่างานที่อาจจะต้องทำในการที่ส่งเสริมตรงส่วนอื่น มันก็ยังมีอะไรให้ทำอีกเยอะครับผมรวมถึงการทำ YouTube ตรงส่วนนี้ด้วยเนาะเพราะฉะนั้นก็คือในช่วง 1-2 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยผมมีกิจกรรมหรือว่าสิ่งที่ผมต้องทำในแต่ละวันค่อนข้างเยอะครับก็เลยกลายเป็นว่าไอ้ตรงส่วนเนี้ยทำให้ผมเนี่ยอาจจะเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้ตัวผมเองเนี่ยเกิดอาการล้มป่วยตรงส่วนนี้ไปด้วยนั่นเองครับก็พยายามว่าในอนาคตครับผมสัญญากับท่านผู้ชมเลยครับว่าจะพยายามลดแล้วก็รักษาสุขภาพตัวเองเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับผมไม่ให้เกิดอาการแบบนี้ขึ้นมาอีกเพราะว่าหลายท่านเนี่ยก็ทักข้อความมาช่วยแนะนำหรือว่าทั้งได้ช่วยให้กำลังใจครับผมทั้งข้อความสติกเกอร์อีโมจิของขวัญต่างๆที่ท่านผู้ชมมอบให้กับผมเนี่ยถือว่าเป็นของขวัญที่ดีที่สุดเลยครับผมเพราะฉะนั้นต้องขอขอบคุณด้วยนะครับเท่านี้แหละครับผมก็จะเป็นการอัปเดตหรือว่าการเปิดต้นซีซั่นใหม่ของเราได้หรือเปล่านะ <laughs> จะเรียกว่าเป็นซีซั่นได้ไหมอ่ะเพราะว่าผมก็แค่หายไป1อาทิตย์เองนะ <laughs> แต่ไม่ได้หรอกเราจะกลับมาครับเพราะว่าตอนนี้ตัวผมเอง แข็งแรงแล้ว <laughs> จะกลับมาครับผมจะกลับมาทำวิดีโอให้ท่านผู้ชมได้รับชมรวมถึงสาระต่างๆจากในมังงะวิธีการอ่านเรื่องไหนน่าอ่านเรื่องไหนน่าดูเรื่องไหนน่าทำรีวิวและก็พูดคุยในไลฟ์ชมรมมังงะด้วยนั่นเองครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมแล้วฝากติดตามกันด้วยนะว่าในอนาคตเนี่ยจะเป็นอะไรนะครับผมรวมถึงของขวัญของที่ยังไม่ได้แกะหรือว่ามีอะไรอีกเยอะเนี่ยเตรียมพร้อมให้ผมแกะอีกหลายอย่างเลยครับเพราะฉะนั้นฝากติดตามกันด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านครับผมสำหรับวันนี้ThanTalkขอตัวลาไปทานอาหารแล้วครับผมเดี๋ยวจะป่วยอีกรอบหนึ่งขอบคุณครับบ๊ายบาย